ไหหินเหล่านี้เพิ่นนำมาตั้งไว้เฮ็ดหยัง นี่เอื้อยดาวจะพาทุกคนมาที่ทุ่งไหหินซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่สามของประเทศลาวเฮา และนอกจากทุ่งไหหิน Xiengkhouang ยังมีหลายสถานที่ที่น่าเที่ยว เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเต็มนำกันเลยทางจากสะหวันนะเขตเนาะ
ออกเดิน
อันนี้เป็นทางที่ลงมาตาม Google Map เด้อทุกคน บรรยากาศก็สวยงาม ออกเดินทางจากสะหวันนะเขต ออกเดินทางสวยเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดเมืองคูนแล้วกะประมาณตอนแปดโมงกลางคืนเนาะทุกคน หลังจากนี้เราก็มาฮอดแล้วโพนสวรรค์เราจะไปหาแนวกินก่อน เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวสุดๆ ได้ฮ้านนี่เนาะฮ้านสิ้นดาดฟ้าใหม่ อยู่นี่เพิ่นจะขายเป็นโลเนาะโลหนึ่งแสนสามสิบพันกีบ ฮ้านเพิ่นใกล้จะปิดแล้ว แต่เพิ่นก็ยังใจดีใจดีหับเฮาเนาะเป็นโต๊ะสุดท้ายของมื้อนี้เลย ฮ้านของเพิ่นก็มีหลากหลายเมนูให้เฮาได้เลือกเนาะบ่ว่าจะเป็นทะเลเนาะ หลังจากอิ่มแล้วเฮาก็เดินทางมาที่ที่พักของเฮาคือภูผาแดงวิว อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่พัก ทางในก็จะมีเตาแบบสไตล์ต่างประเทศเลยทุกคน นี่จะเป็นวิวรอบนอกยามค่ำคืนเนาะ แล้วเฮาก็จะฟิงไฟเพราะว่ามืดที่มานี่หนาวแท้หนาววางหนาวแบบงัวบ่ตายควายบ่ล้ม แต่ว่าเอื้อยดาวจะตายก่อนเนาะ เพราะว่าเกิดมาบ่เคยเจออากาศหนาวปานนี้ มื้อที่ไปอุณหภูมิจะอยู่ที่สองหาห้าองศาเซเนาะ ซึ่งมันหนาวแฮงสำหรับเอื้อยดาว นี่ก็คือวิวที่พักเนาะทุกคน ทางหน้าห้องพักคือจะเห็นตัวเมืองโพนสวรรค์เลย คืองามแฮงเนาะ ที่ว่าเฮาย่างลิ้นออกกำลังกายคลายหนาวเบิ่งวิวต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็อาบน้ำมากินข้าว คือเพิ่นจะมีอาหารเช้า อันนี้จะเป็นบรรยากาศของอาหาร จะมีหมากไม้ มีข้าวจี่ มีไข่ให้เนาะ สำหรับตอนเช้าพร้อมด้วยฮอทดอกเท่านี้ถือว่าเพียงพอแล้วเนาะอาหารเช้า หลังจากที่ว่าพวกเฮากินอิ่มแล้วก็จะทักทายเจ้าหมาที่อยู่ที่พักนี่เนาะ มีแต่โตอุยลุยเป็นตาหักทั้งนั้นพักลิ้นกับเจ้าตู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็จะออกเดินทาง แต่ก่อนจะออกเดินทางขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมุมทางลงหน้าที่พักก่อนเนาะ ป่าสนงามแฮง และนี่ก็จะเป็นทางลงจากที่พักของเฮาเนาะทุกคน เพราะว่าที่พักที่เฮาเลือกพักคือภูผาแดงวิวจะอยู่เทิงภู นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางลง แต่ว่าทางค่อนข้างแคบเนาะ ถ้ามีรถสวนก็อาจจะต้องใส่สกิลนิดนึง และสถานที่ทับอิฐที่เราจะไปในเช้าของมื้อนี้นั่นก็คือตลาดน้ำงำเนาะทุกคน ສຳລັບຕະຫຼາດນ້ຳງຳຈະເປັນຕະຫຼາດທີ່ຂຶ້ນຊື່ເລື່ອງຂອງກິນຂອງແຂວງ Xiengkhouang ຈະມີອາຫານຕ່າງໆ ມາລວມໄວ້ນະທີ່ນີ້ບ່ອນດຽວເລີຍນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ກໍຄືວົນຫາບ່ອນຈອດລົດ ຄືຫາບ່ອນຈອດບໍ່ໄດ້ເນາະ ອີກຢ່າງໃນຊ່ວງທີ່ເອື້ອຍດາວມາ ມັນກໍຈະເປັນຊ່ວງຂອງງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດທີ່ຖືກຈັດຂຶ້ນໃນ Xiengkhouang ຜູ້ຄົນກໍຈະຫຼາຍເປັນພິເສດ ແລະສຸດທ້າຍກໍຫາບ່ອນຈອດບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ໄປຈອດອີກຝັ່ງໜຶ່ງເນາະ ແຖວຮ່ອມ
ເອີແມ່ນໄດ້ເກັບໃຫ້เราได้ฮะ
ເບື້ອງ ນັ້ນ ແລະກໍໄດ້ຍ່າງຂ້າມທາງມາ ນັ້ນເອງ
ว้า ย
ແລະນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດທີ່ຕະຫຼາດນ້ຳງຳ
กีกีวีป่า
เออใช่ปะเนี่ย
อืมมีเกียงน้อยนำ
จะค่อยซื้อ
ขายโลเท่าใดนี่แม่นกีวีป่าอันบ่
สิบห้าพันเอาหมดเลยแม่มันก็แซ่บ
ทำไมยังบ่ทันได้มือ
เอาชิมก่อนชิมก่อนเอา ชิมก่อนผัดบ่แซ่บเอาขึ้นล่ะ
มือมือมือฮื้อก็มีบ่
มี บ่มีทั้งมืออื่นในมือก็มีได้ เอาไปเลย
ไป กินหน่อย กินหน่อย
กินแล้วค่อยมา
น้ำแล้วแกะหัวแล้วดูดเลย
แซ่บดอกบ่บอกวิธีบ่บอกวิธีกินเลยไปลองกินกันหัวค่อนกันเลยบ่ได้
เออบ่ แต่ดีเด้ สักได้อยู่เด้อ อ้าว มือสิเมือน เด้อทุกคนอันนี้เป็นหมากกีวีป่าแล้วก็หมากข้อหมากข้อ Xiengkhouang กีวีป่ากีวีป่ากีวีป่าคนอันนี้หมากแห้ว อันนี้เป็นหมากหยังอันนี้ฮะ อันนี้เป็นหมากหยังอันนี้ฮะ หมากหยังอันนี้เนาะ
มักใบ
กินแบบใด
เอา ขั่วใส่ไข่ใส่ผักหอม
โอ้
นี่บัดเมื่อซื้อเมื่อ
เออเออมาแค้นมาแค้นเนาะ
บ่ได้ใส่บ่ได้หุง
แม่น วันในเมื่อ เอ้ยมือสิเมื่อจะมาซื้ออีก
เออแม่คะ
เออคักเนาะ
ต้มถั่วดินบ่ อันนี้ได้แบบ
ฮะฮะก็
ต้มแข็งถั่วดิน อันนี้ก็แม่นบ่ เออ ทีนะ
ຫຼັງຈາກເລາະຕະຫຼາດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ມາ Xiengkhouang ຈະບໍ່ກິນເຝີໄດ້ແນວໃດ ແລ້ວເຮົາກໍເລືອກເປັນຮ້ານນີ້ເນາະ ຮ້ານຕໍ່ໜ້າຕະຫຼາດນ້ຳງຳເລີຍ ດຽວຈະພາທຸກຄົນຂຶ້ນໄປດ້ານເທິງ ຈະສັ່ງເຝີງົວຮ້ານຂອງເພິ່ນ ຕອນນີ້ເຝີຂອງເຮົາກໍມາເສີບຮອດໂຕະແລ້ວ ຖ້ວຍໃຫຍ່ໆເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍຈະມີຜັກມີຖົ່ວງອກໃຫ້ ເສັ້ນນີ້ໄດ້ຫຼາຍຈຸໃຈ ໃຜທີ່ມັກກິນຫຼາຍໆຕ້ອງລອງເດີ້ຮ້ານນີ້ບອກເລີຍ ໝາກເຜັດນີ້ກໍເຜັດຫອມຄັກເດີ້ຈ້າ.
ເຮົາຈະມຸ່ງໜ້າໄປຍັງເມືອງຄູນເພື່ອທີ່ຈະໄປໄຫວ້ພະທາດ ແລະມາທີ່ວັດເພຍວັດແຫ່ງນີ້ ຮອດແລ້ວເນາະ ປະຕູວັດບ່ອນສາມແຍກນີ້ເລີຍ ສ້າງຕັ້ງວັດເພຍວັດ ໂດຍຮູບປັ້ນພະພຸດທະຮູບຂະໜາດໃຫຍ່ ພະອົງຕື້ ແລະເສດຊາກຂອງເສົາສິມ ເປັນຮ່ອງຮອຍຄວາມສະຫງ່າງາມຂອງວັດເພຍວັດ ນີ້ໄດ້ຖືກສ້າງຂຶ້ນໃນສະຕະວັດທີ ສິບສີ່ ໃນຊ່ວງສະຕະວັດທີ ສິບເກົ້າ ວັດໄດ້ຖືກໂຈນປຸ້ນສະດົມ ແລະຖືກທຳລາຍຢ່າງໜັກ ຍ້ອນຜູ້ບຸກລຸກຫວັງຊອກຫາວັດຖຸມີຄ່າ ໃນປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍຫ້າສິບສາມ ສົງຄາມອິນໂດຈີນຄັ້ງທີ່ໜຶ່ງ ວັດແລະພະພຸດທະຮູບໃຫຍ່ໄດ້ຖືກທຳລາຍ ປີຕໍ່ມາປະຊາຊົນຈຶ່ງໄດ້ສ້າງວັດຂຶ້ນໃໝ່ ໄລຍະສົງຄາມອິນໂດຈີນຄັ້ງທີ່ສອງ ຕຶກອາຄານໄດ້ຖືກລະເບີດທຳລາຍຢ່າງໜັກ ຍັງຫຼົງເຫຼືອໄວ້ແຕ່ພະພຸດທະຮູບ ເສົາຂອງສິມ ແລະຝາຈຳນວນໜຶ່ງ ດັ່ງທີ່ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ນັ້ນເອງ ຈາກວັດເພຍວັດບໍ່ໄກກໍຈະມີພະທາດຝຸ່ນ ດຽວເຮົາຈະພາທຸກຄົນມາທີ່ພະທາດຝຸ່ນ ຢູ່ນີ້ຈະມີໃຫ້ເຊົ່າຊຸດ ສາມສິບພັນກີບ ຄືຈະໄດ້ທັງເຄື່ອງປະດັບອຸປະກອນຕ່າງໆ ມີຫຼາຍຊົນເຜົ່າທີ່ມາລວມໄວ້ບ່ອນນີ້ບ່ອນດຽວ ທາດຫຼືເຈດີແມ່ນອະນຸສາວະລີທາງພຸດທະສາສະໜາທີ່ຖືກສ້າງຂຶ້ນໄວ້ເພື່ອເກັບອັฐิและซາກສົບທີ່ຖືກເຜົາແລ້ວ ຫາກຊົມພະທາດຝຸ່ນແລ້ວຍ່າງຂຶ້ນມາອີກປະມານ ສາມຮ້ອຍ ແມັດ ທາງດ້ານເທິງກໍຈະມີທາດຈອມເພັດ ເຊິ່ງຢູ່ໃນຈຸດດຽວກັນ ແລະນີ້ກໍຈະເປັນວິວທາງຂາລົງເນາະ ລະຫວ່າງທີ່ເຮົາລົງຈາກພະທາດຈອມເພັດ ຄືຈະເຫັນຄວາມງົດງາມຂອງພະທາດຝຸ່ນ ນະຕອນນີ້ກໍເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະຫາແນວກິນ ແລະເຮົາກໍເລືອກມາທີ່ຮ້ານນີ້ ຮ້ານປີ້ງແບ້ສວນນ້ຳຫງຳ ດຽວຈະໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນວ່າຮ້ານຂອງເພິ່ນມີເມນູຫຍັງແນ່ ຄືມາຮອດກໍຄືກິ່ນຫອມເຕະດັງແຮງ ຄືກິ່ນປີ້ງໝູປີ້ງໄສ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກນີ້ເຮົາກໍສັ່ງມາແລ້ວເນາະ ເປັນປີ້ງໄສ້ອ່ອນສອງຈານ ມີປີ້ງຊີ້ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນຈະມີແຈ່ວສອງສູດເນາະ ເປັນທັງແຈ່ວເພຍ ແລ້ວກໍແຈ່ວຖົ່ວດິນ ຈະມີຜັກໃຫ້ແບບຈຸກໆ ຄືສ່ວນໂຕເປັນຄົນທີ່ມັກກິນຜັກຢູ່ແລ້ວເນາະ ຍິ່ງມາກິນແບບນີ້ อุ้ยแซ่บคักขนาดเด้อทุกคนจ๋า นี่ก็คือแบบว่าอากาศก็เริ่มหนาวแฮงเนาะ ได้ใส่เสื้อสองสั้น คือเสื้อก็บ่ทันได้แกะกาไปซื้อระหว่างทาง คือตอนที่มาบ่คิดว่า Xiengkhouang จะหนาวปานนี้เนาะ สุดท้ายก็เลยได้มาซื้อเสื้อแขนยาวอยู่นี่อีก และอาหารต่อมาก็คือขั่วปลาหมึก คือมักรสชาติขั่วของร้านนี้เนาะทุกคน คือเพิ่นจะเน้นแบบเป็นเกลือในการปรุงรส รู้สึกว่าเออมันแซ่บ และนี่ก็คือเลือดแป้งแบ้เนาะ มาต้องกิน หลังจากนี้เราก็จะกลับเข้าที่พักแล้วเนาะ หลังจากกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนาะ เราก็เก็บเครื่องเก็บของย่างลิ้นทักทายเจ้าดำถ่ายรูปเล็กน้อยก่อนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราจะเดินทางมาที่ทุ่งไหหิน
ก็ได้ปี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุก
ແລະເຮົາກໍເດີນທາງເຂົ້າມາຮອດດ້ານໃນຂອງແຫຼ່ງມໍລະດົກໂລກ ທົ່ງໄຫຫີນ ແຂວງຊຽງຂວາງ ຫຼືທົ່ງໄຫຫີນໜຶ່ງ ໄຫຫີນໜຶ່ງນີ້ຕັ້ງຢູ່ເມືອງແປກ ຊຶ່ງປາກົດວ່າເປັນທົ່ງໄຫຫີນແຫ່ງດຽວທີ່ຕັ້ງຢູ່ປ່ຽວຫ່າງຈາກແຫຼ່ງອື່ນໆ ເນື່ອງຈາກພົບວ່າຈຸດພິເສດຂອງພື້ນທີ່ສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນບໍລິເວນເກືອບຮາບພຽງ ຕັ້ງຢູ່ໃຈກາງຂອງທີ່ຮາບສູງຂອງແຂວງຊຽງຂວາງ ລັກສະນະພູມສັນຖານແບບນີ້ເອງ ທີ່ນຳໄປສູ່ການຕັ້ງສົມຍານາມທົ່ງໄຫຫີນ ເຊິ່ງເປັນຊື່ເອີ້ນກວມລວມຂອງແຫຼ່ງທົ່ງໄຫຫີນທັງຫຼາຍໃນປະເທດລາວ ເຖິງແມ່ນວ່າສ່ວນຫຼວງຫຼາຍທີ່ເຫຼືອນັ້ນຈະຕັ້ງຢູ່ຕາມເປີ້ນພູຫຼືສັນພູກໍຕາມ ໂດຍໃນທົ່ງໄຫຫີນໜຶ່ງ ນັກບູຮານວິທະຍາໄດ້ຄົ້ນພົບຫຼັກຖານການຝັງສົບຄັ້ງທີ່ໜຶ່ງແລະຄັ້ງທີ່ສອງ ພ້ອມດ້ວຍກະດູກມະນຸດ ເຄື່ອງປະດັບ ເຄື່ອງມື ເຄື່ອງປັ້ນດິນເຜົາ ເຫຼັກ ທອງແດງ ແລະຖ່ານໄຟ ໄຫຫີນເກືອບທັງໝົດ ສາມຮ້ອຍສາມສິບສີ່ ໜ່ວຍ ແມ່ນເຮັດດ້ວຍຫີນຊາຍລ້ວນ ມີພຽງຈຳນວນໜ້ອຍໜຶ່ງທີ່ເຮັດຈາກຫີນຊາຍຫຍາບປົນຫີນແຮ່ ຫີນຊາຍແກະສະຫຼັກ ກ້ອນຫີນ ແລະແຜ່ນຫີນທຳມະຊາດຈຳນວນໜຶ່ງຖືກໃຊ້ເປັນເຄື່ອງໝາຍຂຸມຝັງສົບ ແລະຊິ້ນສ່ວນເຄື່ອງປັ້ນດິນເຜົາ ແລະຫຼັກຖານອື່ນໆຖືກພົບຢູ່ຊັ້ນໃຕ້ດິນ ໃນລະດັບຝັງສົບສະແດງເຖິງມີການນຳໃຊ້ສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວນີ້ມາແຕ່ຍຸກກ່ອນປະຫວັດສາດ ຫຼືເອີ້ນໄດ້ວ່າບ່ອນນີ້ເປັນສະຖານທີ່ຝັງສົບນັ້ນເອງ ມາທົ່ງໄຫຫີນຕ້ອງສັງເກດເຫັນຖ້ຳແຫ່ງນີ້ແນ່ນອນ ໂດຍບັນດາໄຫຫີນແມ່ນລຽງລາຍກະແຈກກະຈາຍຢູ່ອ້ອມບໍລິເວນຖ້ຳ ເຊິ່ງຈະມີປ່ອງແປວເຈາະທະລຸໂດຍຝີມືຂອງມະນຸດຢູ່ສອງຮູຢູ່ເທິງເພດານຖ້ຳ ແລະໃນຊຸມປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍສາມສິບ ເວລາທີ່ນາງໂກຣານີນັກຄົ້ນຄວ້າຊາວຝຣັ່ງໄດ້ເຮັດການສຶກສາວິໄຈຢູ່ໃນຖ້ຳນັ້ນເນາະ ກໍໄດ້ພົບຊິ້ນສ່ວນທີ່ເປັນໂລຫະ ເຄື່ອງປັ້ນດິນເຜົາ ເຄື່ອງມືຫີນ ແລະກະດູກ ນາງໄດ້ສັນນິຖານວ່າຖ້ຳແຫ່ງນີ້ອາດຖືກນຳໃຊ້ເປັນບ່ອນຝັງສົບ ແລະຮູຢູ່ເທິງເພດານນັ້ນອາດແມ່ນບ່ອນເປັນປ່ອງໃຫ້ຄວັນໄຟຂຶ້ນໄປ ຈາກເຮົາທ່ຽວຊົມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍຈະມາດ້ານໜ້າກ່ອນທີ່ຈະເດີນທາງອອກໄປຈາກທົ່ງໄຫຫີນເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືແວ່ກິນນ້ຳກິນໃນແລ້ວກໍມາທີ່ວັດໃຫຍ່ທົ່ງໄຫຫີນເນາະ ຄືຈະມີພະພຸດທະຮູບອົງໃຫຍ່ຕັ້ງສະຫງ່າງາມຢູ່ຖານທີ່ສູງ ໃຜທີ່ມາກໍຢ່າລືມມາກາບໄຫວ້ຂໍພອນທີ່ວັດແຫ່ງນີ້ເນາະ ໂດຍວັດຂອງເພິ່ນກໍກຳລັງສ້າງສາບູລະນະຢູ່ ກໍຢ່າລືມມາຮ່ວມບຸນເນາະທຸກຄົນ ຄືຍ່າງຂຶ້ນໄປໃຫຍ່ແຮງ ແລະວັດແຫ່ງນີ້ຈະສາມາດເບິ່ງວິວຕົວເມືອງແປກໄດ້ແບບສວຍສົດງົດງາມເລີຍ ທຸກຄົນຈະເຫັນເນາະ ຖ້າມາຍາມຝົນນີ້ ໜ້າຈະໄດ້ເຫັນພູຫົວໂລ້ນທີ່ຂຽວຂະຈີງົດງາມ ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາມາໃນຊ່ວງລະດູໜາວ ຈາກວັດແຫ່ງນີ້ຈະເປັນທີ່ກາບໄຫວ້ສັກກາລະບູຊາແລ້ວ ຕໍ່ໄປກໍຈະເປັນທີ່ຊົມວິວສຳລັບນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼືວ່າຄົນພາຍໃນແຂວງຊຽງຂວາງເອງ ไผที่มาฮอดทุ่งไหหินก็อย่าพลาดที่จะมาไหว้มาเฮ็ดบุญณวัดแห่งนี้เนาะเพราะว่าวัดแห่งนี้หลังจากเฮาขี่ออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายมือก็จะเป็นทางขึ้นมายังวัดเลยบัดนี้เฮาจะกลับออกมาเนาะเพื่อที่จะมาเบิ่งสนามกีฬาแล้วเบิ่งน้อยหนึ่งก็คือหิวข้าวเนาะทุกคนเลยมาแวะที่ห้านนี้ฮอดก็คือควันหอมสดตุดเลยเนาะก็คือจะมีปิ้งไก่ปิ้งปลาแบบอบโอ่งเลยห้านนี้เอิ้นได้ว่ามีของกินแบบจัดหนักจัดเต็มหลังจากนี้เขาก็สั่งอาหารมาแล้วเนาะเพิ่นก็จะให้ผักเฮามาคนในห้างเพิ่นก็หลายคือกันเนาะเพิ่นว่าในช่วงงานกีฬาในแบบขายจนบ่ทันของกินจนบ่พอเนาะมื้อที่เปิดคนมาหลายหลายคนบอกว่ามา Xiengkhouang ต้องซิมส้มผักแน่นอนเนาะเฮาก็จัดมาหนึ่งจานและตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำปลาแดกเด็ดๆไผมาต้องลองเด้อทุกคนหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็จะมุ่งหน้าไปที่เมืองคำเพื่อที่จะไปบ่อน้ำร้อนของรีสอร์ทอาสาเนาะและระหว่างทางเฮาก็ได้พบกับสวนผักน้ำที่วิวแบบงามอลังการเลยอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่มักกินผักน้ำเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ Xiengkhouang จะมีสวนผักน้ำที่ใหญ่ปานนี้และนี่ก็คือวิวข้างทางที่พักเนาะวิวระหว่างทางก็เฮ็ดให้เฮาประทับใจแล้วมุ่งหน้าขับไปเรื่อยๆเนาะทุกคนจ๋าตอนนี้ก็คือเริ่มหารีสอร์ทบ่เห็นแล้วว่าอยู่บ่อนใด
ขายเท่าใด
มันหนึ่งสิพัน
เอาสองหมัดรีสอร์ทโตมันมีน้ำอุ่นอาสาเด้
เออ เดินลงไปลง ลงไปนี่แล้วขึ้น
โดยโดยเอาสอง
แล้วก็ทาง
ก็ได้น้องน้อยเพิ่นบอกทางเฮาเนาะแล้วก็ขี่เข้ามาด้านในเลยมุ่งหน้าเข้าไปเรื่อยๆบ่โดนเท่าใดเฮาก็จะเห็นอาคารของรีสอร์ทอาสาแล้วมาฮอดแล้วเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกคือเฮาจะย่างมาสั่งของกินก่อนเพราะว่าตอนแรกครัวของเพิ่นจะปิดหกโมงแลงไผที่มาอยู่นี่บอกเลยได้รับการพักผ่อนแน่นอนเนาะตอนนี้คือยังบ่ทันได้หิวข้าวปานใดแต่ว่าเนื่องจากว่าครัวเพิ่นจะปิดไว้เฮาก็ต้องสั่งไว้ก่อนเนาะถ้าสมมุติว่าอยากมาตอนดึกเนาะทุกคนอาจจะลำบากเพราะฉะนั้นท่านไผที่ว่ามักกินตอนดึกตอนดื่นแนะนำให้ถือมีกล่องมาก็ดีเด้อหลังจากนี้นะคะก็จะพาทุกคนขึ้นไปที่ห้องอาหารของรีสอร์ทอาสาเพิ่นจะตกแต่งบริเวณด้านนี้เนาะคล้ายคือกับแบบบรรยากาศ feel ญี่ปุ่นเลยทุกคนตอนที่มาฮอดเมืองคำรู้สึกว่าอุณหภูมิต่างๆจะเริ่มรู้สึกว่าอุ่นขึ้นเนาะอุ่นก่อนตอนที่อยู่เมืองแปลกหลายบางที่ก็สับสนได้ทุกคนบางคนก็เอิ้นว่าเออโพนสวรรค์โพนสวรรค์นี่แม่นชื่อบ้านบ่แล้วว่าเมืองแปลกนี่เป็นน่าจะเป็นชื่อเมืองเนาะและนี่ก็จะเป็นอาหารที่เฮาสั่งมามื้อนี้เนาะก็จะมีข้าวผัดแล้วก็จะเป็นยำก็จะมีขั่วผักรวมมิตรแล้วก็จะมีแบบเป็นต้มยำสำหรับเป็นน้ำไว้กินเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนนี่ทางพนักงานเพิ่นก็เอากระเป๋ามาส่ง
พักทุกคนเดี๋ยวดาวเอาเครื่องเข้ามาไว้แล้วเนาะอ่านี่กว้างขวางเลยแต่วันนี้ก็นอนคนเดียว จะมีตู้ให้เราได้ใส่เครื่องใส่ของแบบกว้างเลย แล้วก็มีเกิบสำหรับเปลี่ยนภายในห้อง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเนาะอันนี้ดาวใส่เครื่องไว้แล้ว มีลิ้นชัก อันนี้เป็นผ้าเซ็ตนะทุกคน คือแบบโอเคเลย นี่ กว้างเลยแหละเนาะเพิ่นก็จะมีในส่วนของน้ำดื่มเจทิชชู่เนาะเครื่องบอกเวลาบอกอุณหภูมิ แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าเนาะถูกใจสตรีแบบเฮาแน่นอนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นเตียงนอน นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งห้องน้ำนำกันดีกว่า อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะจะมีแบบอ่างแบบนี้ หรือว่าใครที่อยากแช่อ่างก็คือแบบเห็นวิวนะทุกคนถ้าได้เปิดไฟได้จะมาเปิดไฟก่อน อุ๊บนี่เลิศนะ เลิศมาก
หลังจากเมี่ยนเครื่องเมี่ยนของแล้วนะเราก็จะมาแช่น้ำอุ่นคือในนี่เพิ่นจะมีแบบสองแบบเราสามารถแช่ในโฮมได้หรือว่าแช่ด้านนอกก็ได้เนาะก่อนที่เราจะลงแช่น้ำอุ่นคือต้องมีกฎคือทุกคนต้องล้างเนื้อล้างโตให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้เราจะแช่ทางด้านในและรู้สึกว่าคือด้านในนี่จะบ่ร้อนเท่าด้านนอกเนาะเราก็เลยเออเปลี่ยนมาแช่ด้านนอกเนาะทุกคนอยู่ด้านนอกนี่คือแบบไข่ก็จักว่าอยากสุกเนาะแต่ว่าจะอุ่นๆแบบกำลังดีมีแฮงอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าหลังจากตื่นมาคือสดชื่นแฮงเนาะทุกคนคือคันมาตอนที่ฤดูเกี่ยวข้าวในแห้งจะงามคักและก่อนที่จะเดินทางกลับจากที่พักนี่ขอย่างกลับมาซึมซับบรรยากาศเบิ่งแบบความงดงามในแสงเช้าก่อนนะเห็นบ่ทุกคนเห็นอายน้ำอุ่นบ่ขึ้นแบบรวยๆเลยตอนนี้คือบ่มีคนเนาะและเพิ่นก็จะมีเสียงเต้น
อ้าหน่วยใหญ่แท้เนาะอันนั้นเป็นหัวยังอันนั้นใหญ่ๆฮะ
มัน
อ่ะขายแนวใด
มันห้าพันหวาน
เออตัวใหญ่ๆนี่ก็ห้าพันบ่โอเค
และมันนี่ก็แซ่บคือกันอยากคล้ายๆมันแซงบ้านเฮาแต่บ่ฮู้ชื่อเนาะเอามากินแล้วก็แซ่บแซ่บทุกคนอยู่นี่เพิ่นขายถูกถูกแนวกินก็หลายว่างกลับเนาะระหว่างที่กลับก็คือพอดีเห็นเพิ่นกำลังตัดผักน้ำตัวเองเป็นคนมักกินอยู่แล้วก็เลยว่าจะซื้อกลับบ้านจักแสนหนึ่งเนาะแสนหนึ่งก็ได้ประมาณสามโลปลายนี่แหละเพิ่นว่าโลหนึ่งสามสิบพันเนาะทุกคนว่าเอื้อยดาวบ่แน่ใจว่าเป็นนำช่วงฤดูหรือบ่เพราะว่าหลายคนไปซื้อเพิ่นก็ขายให้โลสิบพันกีบเนาะอาจจะเป็นช่วงเนื่องจากช่วงเอื้อยดาวไปอาจจะเป็นช่วงยามหนาวผักอาจจะใหญ่ซ่าก็เป็นได้นะทุกคนเอาเป็นว่าไผมาฤดูใดก็ลองถามซื้อเบิ่งเนาะแต่ว่ายอมรับเลยว่าผักน้ำอยู่นี่แซ่บแฮงเอามากินกับจุ่มจีนอยู่ฮ้านอุ้ย ฟินนะทุกคน หรือว่าเอาไปเฮ็ดยำสลัดกะเลิศปังกินกับเฟอกะแซ่บ ใครที่ไปเที่ยวเหนือต้องเคยได้กินแน่นอนเนาะผักน้ำ หลังจากเราซื้อผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเตรียมตัวออกเดินทาง ระหว่างทางเราก็จะแวะซื้อเครื่องเนาะถ้ามี โดยเอาให้เอื้อยสองอัน
สองอันนะ
โดยสองอัน ขายคู่มื้อเลยบ่
สองอันนะ
โดย มาก็มาเห็นตลาดแห่งนี้เนาะทุกคน แน่นอนเนาะเฮาสายกินอยู่แล้วต้องจอดแน่นอน คืออยู่นี่จะมีสตรอเบอรี่แพ็คหนึ่งห้าพันกีบ ซึ่งมันเป็นสตรอเบอรี่ที่หอม หวาน และก็ฉ่ำแห้ง แล้วในนี้จะมีหมากอันหนึ่งทุกคนหมากเขียวๆน่ะเอื้อยดาวลืมซื้อเลยถามแล้วก็ลืมจดไว้เนาะตอนถ่ายน่ะก็ลืม ซื้ออยู่ได้แต่ว่าเฮาหันบ่จื่อซื้อมันจะเป็นพั่วๆและกินเปลือกมันนะทุกคนมันจะมีความส้มๆนี่ที่ทุกคนเห็นกองๆเป็นหมัดๆนี่เองรสชาติแซ่บอยู่ใดกินกับเกลือแต่ว่าอยู่สวรรค์บ้านเฮานี่บ่เห็นเนาะมา Xiengkhouang หาก็เคยเห็นนี่แหละทุกคนหมากที่เอื้อยดาวว่านะ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่กล่องหนึ่งห้าพันกีบหอมหวานฉ่ำซีมหมัดหนึ่งเนาะแต่ว่ามากินแล้วแซ่บเสียดายไปซื้อซีมหลายหมัด ร่างกายต้องการคาเฟอีนแล้วรู้สึกว่าอยากกินกาแฟเลยมาที่ห้างนี่เนาะห้างบ้านต้นหอมคือตั้งอยู่ในโพนสวรรค์เลยนี่จะเป็นบรรยากาศภายในห้างสำหรับใครที่มักของหวานมักเค้กบอกเลยห้างนี่รสชาติแซ่บแฮงถึกใจสายหวานแน่นอนใครที่มาเที่ยว Xiengkhouang ต้องลิสต์ห้างนี่หนึ่งในห้างที่ต้องมาให้ได้เด้อทุกคน กาดห้านไปจักเล็กหน่อยเนาะจักหน่อยอาหารก็จะมาเสิร์ฟคือทริปนี้เอื้อยดาวมากับอ้ายแล้วก็เอื้อยไพ่แล้วก็หลานอีกสองคนเนาะอาหารก็จัดมามีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะทุกคนไผที่มาเที่ยวก็อย่าลืมมาลองเด้อสำหรับหลานเอื้อยดาวก็จะสั่งเป็นนี่เนาะคาโบนาร่าเนาะสปาเกตตี้หรือว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าเค้กแบบเคปเค้กมะพร้าวนี่คือนุ่มละมุนละลายในปากอันนี้บ่ได้โอเวอร์เลยทุกคนแต่ว่ามันแซ่บอีหลีเนาะอันจะเป็นเค้กกล้วยหรือว่าอาจจะเว้าผิด นั่นแหละ น่าจะเป็นเค้กกล้วยแหละทุกคนจ๋า หลังจากที่ว่าเฮากินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็จะมาเลาะนี่เนาะ เพิ่นจะมีงานตลาดนัดอยู่บ่อนนี้ก็เลยว่าได้มาก่อเนาะถุงหนึ่ง แล้วก่อนที่จะกลับเฮาก็จะมาซื้อข้าวไก่น้อยเนาะ แล้วก็เครื่องต้อนของฝากต่างๆ เพื่อที่จะกลับบ้านนั่นเอง หนังอยู่นี่คือแบบใหญ่สะใจเลยทุกคน แล้วก็จะมีหมักแหว ได้เมื่อเขาได้เครื่องของทุกสิ่งทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเดินทางออกจากตลาดน้ำงำคือเขากลับมาแวะซื้ออยู่ตลาดน้ำงำเนาะแต่ว่าหมักกีวีนะบ่ทันระหว่างทางบัวหิมะทุกคนโลหนึ่งสิบพันคือแบบหวานฉ่ำดีแฮงไผที่มาเนาะต้องได้ซื้ออยู่แล้วเส้นเฟอและบัวหิมะเอิ้นได้ว่าเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของแขวง
อยู่เมืองคำแล้วมันฮ้อนบ่
Xiengkhouang และก็ขนมมันต้น อันนี้ก็ซื้อเส้นเฟอ กลับบ้านเนาะร้านเพิ่นก็ขายดีแฮงเนาะเพราะว่าไผก็แวะจอดซื้อเนาะสำหรับทริปนี้ก็จบเท่านี้เนาะสำหรับ Xiengkhouang มีโอกาสพบกันใหม่ถ้าใครที่จะไปแนะนำให้ไปฤดูฝนเนาะทุกคนเพราะว่าทุ่งไหหินหรือว่าสถานที่ต่างๆ จะเขียวขจีสวยสดงดงามบ๊ายบาย Xiengkhouang